สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตำบักหุ่งให้ทานที่สวนเรานะครับ เราก็ตำพริกตำกระเทียมลงไปแล้ว แต่มะกอกนำมะเขือนำนะครับ มะนาวนำนะครับ มะนาวที่สวนนะครับ ไม่รู้สวนใคร
มีช่องของตัวเองไหม
<laughs> หัวก่อนด้วยครับ หัวแต่เบาบางหัน <laughs> เราก็จะใส่ถั่วด้วยนะครับ ถั่วด้วยนะครับ มีน้ำปลาด้วยนะครับ น้ำปลา น้ำตาคนแบกกุ้งนะครับ
ผงนัวไหมผงนัว
ใส่หมดแล้วครับ
หมดแต่ทุกอย่างที่นัว
เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปี๊บ น้ำ น้ำตาลปี๊บอย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับ ป๊าดขึ้นหน่อยแท้
มาหน่อยได้แล้วนะ
ปลาชด อะไรน้ำปลา
น้ำปลาร้าไหม
อะไรนะครับ
น้ำปลาร้าเอาไหมน้ำปลาร้าไม่ได้เอามา
อ้าวกินให้เราไปแล้วกินให้นี่
ป๊าด ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วอย่าใส่หลายเด้อ
ที่ลวง
กินบ่ได้หลายเด้อ มันสิเค็ม มะละกอจากสวนเรานะครับ
เป็น
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครกน้อยครกน้อยมากเลย
พวกใหญ่ก็มีเดียวขนาดไหนเนี่ย้
อันนี เสร็จแล้วนะครับ
เม็ดน้อยๆนี่
นั่นแหละ
ส้มตำนะครับ ส้มตำ
นั่นแหละแม่พอแล้ว
อันนี้พริกกี่เม็ดไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาโซโล่กันนะครับ กับส้มตำอร่อยไม่อร่อยก็ลองดูนะครับ
คือเขาจะมาแบบว่า
อันนี้ก็แหนมหมูนะครับ แหนมหมู
ว่างั้นยกเรือออกมา
น้ำส้มออกเลยเด้อบัดนี้ เรามากินกันนะครับ มากินกันนะครับ
แม่ครัวแม่ครัวมาจากอุบลมา
ใช่แล้ว
งั้น